สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องอุบัติเหตุที่มักพบเห็นในชีวิตประจำวัน อุบัติเหตุที่มักพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ จะมีทั้งอุบัติเหตุภายในบ้านและอุบัติเหตุภายในโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูแอมจะให้นักเรียนเรียนเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดหรือระวังมาก่อนนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูแอมได้นำวิดีโอการสอนเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านมาให้นักเรียนได้รับชม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เชิญนักเรียนรับชมวิดีโอการสอนได้เลยค่ะ
เช้าวันเสาร์แม่กำลังยกกับข้าวมาให้ลูกๆ แล้วทันใดนั้น น้องต้นกล้าก็วิ่งเข้ามาตัดหน้าแม่ เสียงดังเพลง
โอ้ลูกต้นกล้า วิ่งตัดหน้าแม่ทำไม เห็นไหมถ้วยอาหารตกแตกหมดเลย
ขอโทษครับแม่ พี่เอกวิ่งไล่จับผมครับ
เดี๋ยวดูสิ มีใครโดนอาหารร้อนลวกบ้าง
ผมโดนลวกที่ขาครับ แสบร้อนจังเลยครับแม่
นี่แหละเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน อุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด ก่อให้เกิดอันตราย อาจทำให้พิการ หรือสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายประการ และเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ เพราะลูกดื้อซน วิ่งชนแม่จนถ้วยอาหารตกแตกหล่นเลอะเทอะไปหมดเลย และต้นกล้าเองยังโดนอาหารร้อนลวกขาอีก มา แม่จะทายาให้ เอกก็เหมือนกันนะ อย่าวิ่งไล่น้องต้นกล้า เดี๋ยวชนสิ่งของภายในบ้าน จะทำให้เกิดความเสียหาย และอาจได้รับอันตรายได้ อุบัติเหตุในบ้านมีหลายสาเหตุนะ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวไม่ระวัง วิ่งเล่นในบ้าน วิ่งขึ้นลงบันได การไม่ระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้มือหรือสิ่งของ แหย่ปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟขณะมือเปียก เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ ใช้เครื่องใช้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุด การใช้สิ่งของไม่ถูกวิธี เปิดแก๊สทิ้งไว้ จุดไม้ขีดไฟเล่น ใช้ของมีคมอย่างไม่ระวัง
น้องๆรู้ไหมคะ พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัย อาจทำให้เราได้รับอันตรายจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นควรเรียนรู้วิธีป้องกันอันตราย ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ ตรวจสอบของเล่นก่อนเล่น หรือตรวจสอบอุปกรณ์ภายในบ้านก่อนใช้งานเสมอ ไม่ควรเล่นสิ่งของที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น ของมีคม วัตถุไวไฟ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ควรวิ่งเล่นในบ้าน เพราะอาจชนคนอื่นหรือสิ่งของได้ ไม่ควรปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูง เช่น โต๊ะ ตู้ ต้นไม้ กำแพงเป็นต้น เพราะอาจพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บ
ต้นกล้า เล่นของเล่นเสร็จแล้วทำไมไม่เก็บจ๊ะ ควรเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบก่อนนะ และควรจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เก็บสิ่งของต่างๆให้เป็นหมวดหมู่ และเก็บในที่ที่เหมาะสม
แม่ครับ มีน้ำหกอยู่บนพื้นครัวครับ
ใช่แล้วล่ะ ควรแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ เมื่อพบสิ่งผิดปกติอยู่บนพื้น เช่น น้ำ น้ำมัน เศษแก้ว เศษกระเบื้อง หรือพบเครื่องใช้ในบ้านชำรุด และควรดูแลเครื่องใช้ในบ้านให้อยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งาน จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ เข้าใจนะต้นกล้า
แม่กำลังทายาให้ต้นกล้าที่เข่าและหลัง เพราะบาดเจ็บจากการลื่นหกล้ม แม่พูดกับต้นกล้าด้วยความเป็นห่วงว่า
ถ้าต้นกล้าเกิดอุบัติเหตุจะมีวิธีขอความช่วยเหลืออย่างไร
แม่ครับ ผมลื่นหกล้ม เพราะที่พื้นเปียกอยู่ครับ เข่าและหลังผมบวมเลยล่ะครับ ผมพูดแบบนี้ใช้ได้ไหมครับ แม่
เออ ใช้ได้ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุอยู่บ้านคนเดียวหรือไม่มีใครเห็น ต้องรู้จักร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับตนเองหรือคนอื่น ให้ผู้ใหญ่ทราบโดยทันที ถ้าการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับตนเอง ให้บอกอาการบาดเจ็บ และเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ชัดเจน ถ้าการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับคนอื่นๆ ให้รีบบอกสถานที่เกิดเหตุ และอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บ เช่น แม่ครับ น้องอ้นลื่นตกบันไดครับ ตอนนี้นั่งปวดเท้าอยู่ตรงบันได แม่รีบมาดูเถอะครับ